หนึ่งสองสามแตะสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเท้าเอวไว้เปิดกระบังลม แปดเก้าเดินมาหาครูแล้วถอยหลังสามสี่เริ่มหนึ่งสองสามแปดห้าหกหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม มาด้วยยกมือไป สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวที่สามพลิกตัวผู้ชายตามไปเข้าไปใช่ผู้ชายถอย เบสิกหนึ่งบ้าง ห้าหกเจ็ดเริ่มเบสิกสองสามสี่ห้าหก